สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูนันพัฒน์ลาแพงดี จากโรงเรียนรัตนศึกษา วันนี้เราจะมาเรียนรู้ผลไม้ต่างๆกันนะคะ คุณครูมีผลไม้หลายอย่างเลยค่ะ มีแอปเปิ้ล สาลี่ กล้วย ชมพู่ ฝรั่ง แล้วก็มะม่วงค่ะ เดี๋ยวเราลองมาแยกสีผลไม้กันนะคะ โดยเริ่มจากสีเหลืองค่ะ สีเหลืองก็จะมีสาลี่ค่ะ แล้วก็กล้วยนะคะ ต่อไปสีแดงค่ะ มีแอปเปิ้ล แล้วก็ชมพู่ค่ะ สุดท้ายคือสีเขียวก็จะมีมะม่วงแล้วก็ฝรั่งนะคะ เมื่อเราแยกสีเสร็จแล้ว คุณครูมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆทำ นั่นก็คือฉีกปะผลไม้ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ มีกระดาษสี สีเขียว สีแดง สีเหลืองค่ะ มีกาว ดินสอ กระดาษ A4 เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เด็กๆเลือกนะคะ ผลไม้ที่ตัวเองชอบ แต่วันนี้คุณครูขอเลือกผลไม้ นั่นก็คือแอปเปิลค่ะ แอปเปิลคุณครูก็จะใช้อุปกรณ์ก็คือกระดาษสีแดงนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะฉีกเป็นรูปแอปเปิลเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ เด็กๆค่อยๆฉีกนะคะ เพราะถ้าเด็กๆฉีกแรงเกินไปอาจจะทำให้กระดาษขาด และแอปเปิลของเราอาจจะไม่สวยงามนะคะ ก็จะเป็นโค้งๆเหมือนลูกแอปเปิลเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะใกล้ได้ลูกแอปเปิลแล้วค่ะ นี่นะคะ ลูกแอปเปิลก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเด็กๆ เมื่อเราได้ลูกแอปเปิลแล้ว เดี๋ยวเรามาทำใบของลูกแอปเปิลกันเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้ใบของแอปเปิลแล้วค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปทากาวแล้วติดบนกระดาษ A4 ค่ะ ทาด้านหลังนะคะ ทากาวบางๆเลยค่ะ เสร็จแล้วนำไปแปะลงบนกระดาษ A4 ค่ะ นี่นะคะก็จะได้ลูกแอปเปิล จากนั้นเราก็นำใบนะคะไปทากาว แล้วก็นำไปแปะข้างบนแอปเปิลเลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเขียนคำศัพท์คำว่าแอปเปิลกันนะคะ โดยตัวแรกก็จะเขียนตัว A นะคะ A พิมพ์เล็ก ตัวต่อไปตัว P ตัวต่อไปก็เป็นตัว P เหมือนกันค่ะ ตัว L แล้วก็ตัว E นี่นะคะเราก็จะได้แอปเปิลของเราค่ะ แอปเปิลสวยไหมคะ เด็กๆ กิจกรรมนี้นะคะเด็กๆ เด็กๆ จะได้ฝึกการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก และได้มีจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ค่ะ และก็ได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ให้เด็กๆเลือกผลไม้ที่ตนเองชอบมาหนึ่งชนิด จากนั้นฉีกปะผลไม้ให้สวยงาม เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอมาให้คุณครูชมใต้โพสต์นี้ด้วยนะคะ และอย่าลืมติดตามกิจกรรมดีๆ ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ